สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่สวนแทนรักครับผม ก้าวตามรอยพ่อครับอยู่ที่บ้านปราสาทเบงตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็ เจ้าของนะครับผมพี่เหลิมครับให้มาอัปเดตให้ดูนะครับผมเพราะว่าวันนี้ได้มาปล่อยพันธุ์ปลานะครับอยู่ที่โคกหนองนาพี่ก็เลยให้มาอัปเดตที่สวนแทนรักให้ดูหน่อยครับพอดีพี่ไม่ได้อยู่นะครับผมตอนนี้ก็กำลัง อ่าปูวาง กระเบื้องครับผมรอบรอบรอบสวนครับนี่ครับ กันไม่ให้ปลาออกไม่ให้กบไม่ให้อึ่งออกนะครับผมให้อยู่ในบริเวณสวนนี่ครับผม นี่ครับใช้เป็นกระเบื้องแล้วก็ฝังดินลงไปครับผมเป็นแถวครับ แข็งแรงแน่นหนาครับผมจะทำรอบๆสวนเลยครับผมเจอนะครับผมมาลงปลาที่นี่ประมาณห้าครั้งแล้วยังไม่เคยเจอเจ้าของครับผมเจ้าของโทรสั่งแล้วก็โอนเงินให้อย่างเดียวครับ นี่ครับบริเวณ สวนป่าข้างในนะครับ วนเกษตรครับป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างครับผมนี่ครับมีไม้ป่าหลายชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นประดู่พยุงยางนานะครับ ต้นแคนาเนาะแล้วมีกระท่อมนี่ครับ ต้นแคมีกระท่อม นี่ใบพักผ่อนครับผมร่มรื่นเย็นสบาย เดี๋ยวก็หากบหาอึ่งมาปล่อยก็อยู่นี่นะครับเพราะว่ากำลังตอนนี้กำลัง ล้อมด้วยกระเบื้องอยู่ครับผม นี่ครับเดี๋ยวก็มีเห็ดขึ้นนะครับหาเชื้อเห็ดมาก็จะ เร็วมากนะครับต้นกระถินก็มีต้น นี่ครับ หลายๆชนิดครับเป็นปลูกป่านะครับสามอย่างประโยชน์สี่อย่างครับ มีต้นไม้หลากหลายชนิดครับหลากหลายพันธุ์ครับ นี่ครับปลูกป่านะครับที่นี้สวนแทนรักครับ เข้าปีที่นะครับปีที่ปีที่ห้าครับน่าจะปีที่ห้าต้นตะเคียนก็มีครับ ทั้งกลมหรือบ่อวงกลมนี้ก็สามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงกบได้นะครับผม เหมาะเลี้ยงนะครับผมบ่อวงกลมบ่อปูนนี้ก็คือจะเหมาะเลี้ยงปลาดุกปลาช่อนปลาหมอปลาไหลและก็กบนะครับผมนี่ครับก็จะมีท่อระบายน้ำอยู่ตรงนู่นครับผมท่ออ่าระบายน้ำทิ้งนะครับผม นี่ครับ ขนาดความสูงก็ประมาณหนึ่งเมตรครับผมนี่ครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ เอ่อสามเมตรครับผม นี่ครับมีอยู่สามวงนะครับ นี่บริเวณ สวนข้างหลังสวนแทนรักก็นี่ครับจะมีบ่อเดิมบ่อเก่านะครับผมมีสะพานไว้เดินมีไม้ป่า ล้อมรอบนะครับปลูกไม้ป่าล้อมรอบเพื่อเอ่อบังลมนะครับนี่มีสะพานให้เดินนะครับผม นี่ครับปลาก็จะขึ้นบุบบับบุบบับครับผมนี่ครับ นี่ครับมีที่นั่งเล่นที่พักผ่อนนะครับเป็นกระท่อมนะครับ นี่ครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับที่นี่ครับ นี่ก็จะที่นี้ก็ มีไม้ป่านะครับล้อมรอบไม่ว่าจะเป็นต้นสัก ประดู่ยางนาต้นพะยุงนะครับผมปลูก รอบๆสวนนะครับผมเป็นไม้บังลมนะครับปลูกไม้ใหญ่ไว้ไว้บังลมครับนี่ครับ ร่มรื่นบรรยากาศดีครับที่นี้ก็ เอ่อ อยู่ปลูกต้นไม้ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วครับผม นี่ครับ ก็จะมีคลองล้อมรอบครับบริเวณนะครับ นี่ครับ ก็จะมีกระท่อมนะครับเป็นที่พักผ่อนนะครับที่หลับที่นอนนะครับเย็นสบายครับผมเป็นที่พักผ่อน ร่มรื่นเย็นสบายครับในป่าก็จะมีเป็นซุ้มนะครับซุ้มหญ้าคานะครับมีซุ้มหญ้าคาอยู่เป็นจุดเป็นจุดนะครับนี่มีเปลนอนนะครับบรรยากาศดีครับ มีระเบียงยื่นออกไปหาสระนะครับ สวยงามบรรยากาศดีครับ ที่สวนแทนรัก กระท่อมไว้พักผ่อนนะครับแล้วก็มีแท้งน้ำทำใหม่นะครับแท้งใหญ่ นะครับสะพานทางนู้นทำใหม่ครับสะพานไว้ข้ามก็จะมีนี่ครับแผงโซลาร์เซลล์เคลื่อนย้ายได้ครับผมนี่มีรถเข็น มีล้อครับเข็นย้ายไปได้หลายๆที่ครับผม ไม้ป่าเยอะแยะมากมายครับผม นี่ สักหน่อยก็จะมีเห็ดขึ้นนะครับมีเชื้อเห็ดมาก็ จะไวนะครับผมสำหรับป่าต้นพยุงนะครับ พยุงประดู่ยางนาครับผม หากบหาเขียดมาปล่อยครับหาอึ่งมาปล่อยก็จะอยู่ในนี้แหละครับผมเพราะว่า กำลังใช้กระเบื้องนะครับล้อมรอบอยู่ครับผมฝังกระเบื้อง ล้อมรอบสวนรับรองว่ากบปลาหรืออึ่งก็จะไม่ไปไหนครับผมจะอยู่ในนี้ครับผม ให้เป็นธรรมชาติอยู่ในสวนครับดีมากครับ นี่ครับต้นไผ่นะครับผม นี่ครับ ปลูกป่านะครับเดี๋ยว หาตอนนี้ก็ปล่อยปลาไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะหา กบหาอึ่งมาปล่อยครับ ให้มาอยู่ในนี้ครับผม บรรยากาศดีครับผม นี่ครับบริเวณในสวนครับผม ต้นไผ่นะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ มีกระท่อมอยู่ฝั่งนู้นข้างหลังก็จะมี เป็นกระท่อมไว้เตรียมที่พักผ่อนนะครับผมเป็นที่พักที่นอนครับ นี่ครับ อยู่ที่สวนแทนรักครับสวนพี่เหลิมครับผม ขอบคุณพี่เหลิมครับผม ที่รักและเมตตาครับผม เลือกใช้ไว้ใจนะครับพันปลาของบอยพันปลามาสี่ปีนะครับ ทั้งทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้ากันนะครับผม นี่ครับ ต้นไผ่ ต้นสะเดานะครับหลากหลาย พันธุ์นะครับ โอเคครับผม คนบ้าปลูกต้นไม้ครับผม ใครว่าบ้าก็บ้าครับผมแต่ผมว่าไม่ไม่บ้าครับผม ใช้กระเบื้องเหลือใช้นี่แหละครับผมที่ไม่ได้ใช้แล้วที่รื้อออกนะครับผมก็เอาไปฝังนะครับผมฝังรอบๆสวนครับ ดีกว่าทิ้งไว้นะครับผม พาทุกท่านมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งพื้นที่ของการปลูกป่านะครับเลี้ยงปลานะครับแล้วก็เดี๋ยวหากบหาอึ่งมาปล่อยนะครับให้อยู่ในบริเวณสวนครับผมเรียนแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับ พื้นที่สวยๆบรรยากาศดีๆร่มรื่นนะครับ อยู่ที่ สวนแทนรักครับผม ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง อยู่ที่บ้านเบง ตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม บอยพันปลา สวัสดีครับ